สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Katin channel นะคะ วันนี้เราจะพาไปชมธรรมชาตินะคะ บรรยากาศท้องฟ้าสดใส วันนี้เราเจอฝูงวัวขนาดใหญ่ฝูงหนึ่งเลยนะคะ จอดรถลงแวะมาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เจอฝูงวัวขนาดใหญ่เลยมีน่าจะประมาณเป็นร้อยตัวเลยนะคะ ทิวทัศน์ด้านหลังก็จะสวยงามมากๆเลยท้องฟ้าภูเขา เห็นทิวทัศน์สวยๆก็เอามาฝากกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เรียกว่าเขื่อนคลองโพอยู่นะคะ ถ้าเป็นช่วงน้ำมาเยอะๆบริเวณนี้ก็จะน้ำท่วมหมดเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะถนนเนี่ยค่ะก็จะน้ำท่วมหมดเลย จะขับรถไปมาแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ น้ำก็จะท่วมเป็นทะเลสาบเลยนะคะ เนี่ยค่ะบริเวณเนี้ยน้ำจะเต็มไปหมดเลยถ่ายให้ไกลๆนะคะ ลงไปไม่สะดวกค่ะ เห็นบรรยากาศทิวทัศน์สวยงาม เลยเอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันนะคะ วัวกำลังเล็มกินหญ้านะคะ เห็นไกลๆเลย ทิวทัศน์สวยงามมากๆเลย ค่ะ ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Katin channel ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ